สวัสดีครับ มีเรื่องเหตุการณ์ระทึกขวัญครับ มาเตือนภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ ทุกท่าน เจอกับตัวเองเลยครับ เหตุการณ์นี้ ก่อนที่ผมจะมาตกปลาเนี่ยครับมาตกปลา มานำทางนะครับ ออกมาจากบ้าน ขี่มอไซค์มา มานำทางเรามาเจอผู้หญิงเป็นผู้สาวครับ
Wow.
โอ้ผมอยากตกใจเลยครับ <laughs> เพิ่นมารถเพิ่นมาจอดเทียบข้างรถมาถามขอจับหำแหน่เพิ่นว่า เอ้า โอ้ยบ่ได้เด้อว่าคือบ่เว้าจั่งซี้เนาะเพราะว่าคนก็บ่ได้ขี้ร้ายเดะครับ <laughs> ถามอีกขอจับหำแหน่เพิ่นว่า โอ้บ่ได้แล้วครับ มันสิเป็นโทษเป็นอะไรขึ้นมาแล้วซวยล่ะผม บ่ได้ครับบ่ได้ว่าเว้าแนวนี้บ่ได้เดะครับว่า อันคันจับล่ะสิให้เงินร้อยหนึ่งเพิ่นว่า
Wow.
โอ้ผมบ่ได้เห็นแก่เงินปานนั้นครับเพิ่นว่าเดี๋ยวเป็นโทษเป็นหยังมาบ่ได้ครับบ่ได้ โอ้บ่ได้ซะละอัน อันทางไปสกลไปทางใดขอถามทางก็ได้เพิ่นว่า ผมก็เลยบอกว่า ชี้บอกทางเพิ่นไปว่า อัน นี่ล่ะครับ อันตรงตรงไปนี่ล่ะครับ ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงยาวเลยครับ เข้าในเมืองสกลเลย ตรงไปเลยครับ บอกเพิ่นจั่งซี้ครับ เอาเตือนภัยเด้อครับเด้อ